ประตูแม่งไม่ปิดว่ะ
เฮ้ยมึงอย่าเข้าไปมั่วซั่วดิวะเหี้ยน่ากลัว
กลัวอะไร
เฮ้ยมึง
จะเรียกอะไรหนักวะ ไหนผีมึงไว้โอ๊ต มึงช่วยพากูไปที่มันมีหน่อยดิ
เฮ้ยมึงอย่าไปเลยมันอันตราย
เฮ้ย ตัวตั้งใหญ่มึงจะกลัวอะไรวะ
เอ้ากูกลัวนี่
ถ้ามึงกลัวมึงรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูไปเอง
เออกูรออยู่นี้เข้าไปเลย เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
เชื่อแล้วกูเชื่อแล้ว กูเชื่อเรื่องผีแล้ว
กูบอกแล้วอย่าไปท้าเขาเฮ้ยเนี้ยมึงเชื่อยังเรื่องผีสางเทวดาฟ้าดินนรกสวรรค์ด้วยอีก
เรื่องผีอะกูเชื่อ แต่สวรรค์กูไม่เคยเห็นว่ะ
แล้วมึงอยากเห็นสวรรค์ปะล่ะ
ทำไมวะ
ตามกูมาดิ อันนี้ Monori หนังปลาแซลมอนกรอบรสไข่เค็ม
โอ้ยมึงมือห่อวะ
มีดิเมื่อกี้อ้วงมา เอ้าเชี่ยไปไหนแล้ววะอีกห่อหนึ่ง
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮีย
เฮ้ย
ขนาดผียังชอบกิน Monori อร่อยสุด หยุดไม่ได้